อ้าว ทำไมในกระเป๋าตังค์ไม่มีเงินเลยล่ะ คุณเอาเงินฉันไปใช่ไหม
ไม่ได้เอาไปค่ะฉันก็นั่งเล่นธรรมดาค่ะ
คุณต้องขโมยเงินฉันไปแน่ๆเลยดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยหน้าตาต้องดูไม่มีเงินแน่ๆเลยอะ ใครโทรมาเนี่ย
โอ้ เงินเพียบเลยอะ
คุณจะทำอะไรอ่ะมันไม่ใช่ของคุณนะ
นี่เธอเอาเงินแบ่งกันไหม
โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเออได้เดี๋ยวดูตังค์ก่อน เฮ้ยกระเป๋าตังค์หายไปไหนไม่รู้อ่ะ เออแค่นี้นะก่อนนะ กระเป๋าเงินหายไปไหนวะเนี่ย
ไม่หรอกฉันไม่ใช่คนแบบนั้นฉันไม่ชอบขโมย มันเป็นสิ่งไม่ดีหรอก
ฉันแอบเองก็ได้ นี่เธออย่าไปบอกใครนะเนียนถือ
น้องคะน้องคะ น้องเห็นกระเป๋าตังค์ตกแถวนี้ไหมอะคะเหมือนพี่ใส่กระเป๋าตังค์มาแล้วแบบหยิบโทรศัพท์แล้วเหมือนมันร่วงลงไปอะน้องเห็นบ้างไหมคะใบสีเทาอะค่ะใบสีเทาอะค่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเหรอคะ
แต่จำได้ว่าพี่อยู่แถวๆนี้อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
เหรอคะน้องพาไปดูหน่อยได้ไหมคะตรงไหนอะคะพี่นี่ถามน้องคะน้องคะ น้องเห็นกระเป๋าตังค์พี่ไหมอะคะ
คะ ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเลยเหรอคะ
ค่ะ
ไปอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยนั่นไง สงสัยจะตกอยู่ตรงนี้แน่เลยโหเจอแล้วค่ะขอบคุณนะคะ อ้าว ทำไมในกระเป๋าตังค์ไม่มีเงินเลยล่ะ แถวนี้ก็ไม่มีใครมีแค่คุณสองคนคุณเอาเงินฉันไปใช่ไหม
ไม่ค่ะยังไม่ได้เอาไปเลยค่ะ
ฉันเห็นคุณนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วอะ
ไม่ค่ะคนนี้เขาเอาไปค่ะ
คุณเอาเงินฉันไปใช่ไหม
ไม่ได้เอาไปค่ะฉันก็นั่งเล่นธรรมดาค่ะ
คุณต้องขโมยเงินฉันไปแน่ๆเลยดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยหน้าตาต้องดูไม่มีเงินแน่ๆเลยอ่ะนี่
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
ลุกขึ้นมาให้ฉันค้นตัวเดี๋ยวนี้เลย
ไม่มีค่ะ
เอาเงินฉันไปใช่ไหมยอมรับมานะไม่งั้นฉันจะแจ้งความนะ
ไม่ได้เอาไปค่ะ ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะไม่เชื่อลองถามคนนู้นสิคะ
แล้วเงินในกระเป๋าฉันมีตั้งหลายพันนั่นนี่ก็ไม่มีใครเลยแล้วใครจะเอาไป
ไม่ค่ะคนนี้เขาเอาไปค่ะ
ใช่ดูจากการแต่งตัวของคุณไม่น่าจะเป็นขโมยแน่ๆอ่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อฉันลองดูที่กระเป๋าสีเหลืองของเขาสิคะ
คุณใช่ไหม ฉันขอดูได้ไหมคะ งั้นฉันขอดูกระเป๋าหน่อยนะคะ น่ะฉันขอดูหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยแสดงว่าคุณเอาเงินฉันไปแน่เลยถ้าคุณไม่ให้ดู เฮ้ย นี่มันเงินของฉันนี่
อันนี้มันเป็นเงินของหนูค่ะหนูเก็บมาเองอันนี้หนูเก็บไม่หนูจะเอาไปฝากตรงนู้นนะคะ
ฉันจำได้นี่มันเงินของฉัน ฉันจำได้ว่านี่มันเงินของฉันที่แท้คุณก็ขโมยเงินฉันไปใช่ไหม
ไม่มันเป็นเงินหนู ไม่มันเป็นเงินหนูค่ะมันเป็น
ไม่จริงค่ะ เมื่อกี้เขาอะเมื่อกี้พี่เขาทำกระเป๋าตกแล้วเขาก็หยิบค่ะ
ไม่ มันเป็นของ
หนูเห็นค่ะ
นี่มันเงินของฉันเลยฉันจำได้
เงินเก็บหนูมันคือเงิน
2,320 บาท
มันคือเงินเก็บ
นี่คุณขโมยเงินฉันไปนี่ โหหน้าตาก็ดีทำไมทำตัวแบบนี้ล่ะไม่น่าเลยอ่ะขอบคุณคุณมากนะคะขอโทษที่เข้าใจผิดหาว่าคุณเป็นขโมยนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะไปแจ้งความ มานี่เลย <laughs> จริงๆแล้วน้ำเพชรก็เป็นขโมยหรือเปล่าคะให้คนดูเป็นคนตัดสินดีกว่า ให้คนดูทางบ้านเป็นคนคอมเมนต์ลงมาบอกดีกว่าว่าใครเป็นคนขโมยเงินพี่จิ๊บไปนะคะระหว่างน้ำเพชรกับพี่เจลนะคะและอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้เยอะๆนะคะถ้าชอบก็อย่าลืม
ใช่ค่ะ
Subscribe ให้ด้วยนะคะแต่ถ้าเราไปเจอกระเป๋าตังค์คนอื่นตกแบบนี้เราควรเก็บไปคืนเขานะคะน้องๆไม่ควรเอาของเขานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ